โอ้ย ขอแค่ด้วยโอ้ย
ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง
เฮ้ยสุเมยหวังเรียกทำไมวิ่งหนีท่านดูสิ
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
<laughs> พวกเขาเริ่มถอยแล้ว
พวกเราชนะแล้ว
ดีจังเลยอ่ะ
ซือเมยหวังเหลียงอ๋องสี่ผีเจ้าเล่ห์มากพวกเขาไม่มีการวางแผนพวกเจ้าจำเอาไว้นะ ไม่ใช่คิดแต่ว่าจะรบอย่างเดียวเท่านั้น
ไล่ล่าบุกโจมตี
ข้า
ระวัง มีหลุมพราง
ถอยก่อนถอย
ยังไงอ่ะ
เจ้าดูสิ
ต้าอ๋องพูดไม่ผิดนี่คือซือเม่ยหวังเลี่ยงแท้จริงเจ้าเล่ห์มาก
เฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้ย มาเป็นสายเลยอ่ะ
เราถูกดักโจมตี
เฮ้ยเป็นไงที่เก่งไหม ไม่โดนข้าเลยอ่ะข้ายังไม่ตายด้วย โอ้โหที่มือ ต่อไปเป็น ทหารแน่ไงไง อ้า ตายแล้ว
เสด็จพ่อเป็นยังไงบ้างไม่เป็นไรใช่ไหมเพคะ เสด็จพ่อ
มันยังข้ามีพิษสง จำไว้ชั่วลูกชั่วหลานและจำไว้ทุกทุกชาติ
จำได้เลยพี่ใหญ่มันนานนะ จำทุกชาติเนี่ยชาติลืมแล้ว โอ้ขบาย
<laughs> ดีจังเลยโถ่เอ้ยคราวนี้นะไปต้าอ๋องน่ะหลงกลซะแล้ว ตอนนี้พวกเรา สามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์โดยที่ไม่เปลืองแรงเลย แม้แต่นิดเดียว
ระวังเสด็จพ่อ เร็ว
ตามมา
ระวังนะเพคะเสด็จพ่อเสด็จพ่อฉัน
ไปต้าอ๋องข้ามาช่วยท่านอีกแรงหนึ่ง
ดี เชิญลุกขึ้น มา
เออ เออ ของแดนผีมาพบไปต้าอ๋อง
ของแดนผีเจ้าก็มาเหมือนกันดี
เออดี
ดี
เฮ้ย ย่อ
อ๋องแดนผีคุณชายข้างข่าวโรยแต่สัญญารับปากกับข้าแล้วนี่เกิดอะไรขึ้น
เวลาไปต้าอ๋องเดือดร้อนเขาจะออกมาช่วยต้องเป็นเพราะว่าแย่งชิงผลงานแน่ๆเลย
พวกทรยศ
เฮ้ยย่อ
เฮ้ยมาเซ่เฮ้ย จ้า ว้า
ย่อ เฮ้ย
เฮ้ย จ้าเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ตอนนี้กระเรียนพันขนต้าอ๋องแดนผีคุณชายข้างข่าวสามฝ่ายร่วมมือกัน ซื่อเมยหวังเลี่ยง อาจจะแพ้ศึกในคราวนี้
ขึ้นไป
เฮ้ย
ไปไป
เฮ้ย
หน่อยตามอีก ไปไหนล่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
เสด็จพ่อเสด็จพ่อข้างหลังเป็นหุบเหวพวกเราถอยไปก่อนรีบไปเถอะ
ตามมา
ตามแล้ว
ตั้งค่ายกลเจ็ดสังหาร
ได้เสด็จพ่อหงอี้เฉินรีบพาเสด็จพ่อเข้าไปในหุบเขา
รับทราบ
ที่เราพวกเราเลยนะได้
ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยว นี่
อืม ไม่พี่ยังเดี๋ยว
พี่ใหญ่เอาไงอ๋อพี่ใหญ่
เข้าไปเข้าไปเลยลองดู
อ๋อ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 
พี่ใหญ่ดีมาก
เป็นไง
เออ
โยนน้องเข้าไป
โป๊กให้อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย ไฟตาอ๋องตั้งค่ายอยู่ตรงนี้ ถอย
แบบนี้สิพี่ใหญ่สมกับเป็นหัวหน้าจริง
เสด็จพ่อท่านต้องอดทนหน่อย ลูกใช้พลังห้ามเลือดให้เสด็จพ่อแล้วเดี๋ยวเสด็จพ่อใช้ไข่มุกวิเศษรักษาตัวเองอีกทีนะ เสด็จพ่อ
บาดแผลหนักเกินไป ข้าไม่มีแรง ที่จะดูดพลังจากไข่มุกได้พลังของข้าอ่อนมาก
ฮะ
ศึกครั้งนี้ ข้าทำให้ทุกคนเดือดร้อน
เสด็จพ่อท่าน
ฮะ
เฮ้ย
ฮะฮะเฮ้ย
ฮะ
เหนื่อย
ฮะ
เฮ้ยฮะ โอ้ย
อย่าไปยืนใกล้พี่ใหญ่ เดี๋ยวพี่ใหญ่โยนเข้าไปอีก
พื้นที่นี้อันตราย บุกโจมตีลำบาก
ไปต้าอ๋องได้ทีตั้งค่ายหากเราไม่ระวังเราอาจต้องตาย
พี่ใหญ่พวกเราบุกเข้าไปไม่ได้อะ
บุกเข้าไปไม่ได้ โรยยาพิษ เอาไว้หน้าถ้ำ จะทนได้แค่ไหน หากเขาไม่ดื่มไม่กินให้รู้ไป ถึงเวลานั้น ไปต้าอ๋องก็เป็นผี เหมือนพวกเรา
เออ
อืม
รายงานองค์หญิงยังไม่มีรายงานกลับมา
ฮะถ้างั้น เราจะทำยังไงดีล่ะ ไม่รู้ว่าพวกเขาปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่าฮะจริงสิ เสด็จพ่อมีแก้วสารพัดนึก <laughs> อ่า ส่องไปสี่ทิศ ให้ข้าเห็นด้วย
สวรรค์คุ้มครองเผ่ามารนักรบทั้งหลายจงฆ่ามันให้หมด
ฮะ หยุด เจ้าจะพาพวกเราไปตายแล้วยังไง ที่นี่มีข้ากับน้องเจ็ดคอยดูแลพวกมันจะเข้ามาไม่ได้หรอก
ตั้งค่ายเนี่ยช่วยได้เพียงชั่วขณะ ถ้ามารเข้ามาไม่ได้เราก็ออกไม่ได้เราจะทำยังไง
ข้าเป็นห่วงเรื่องนี้ ในนี้ไม่มีอาหารเกรงว่าจะทนหิวกันไม่ได้
องค์หญิงรองท่านวางใจข้าจะไปหาดู ว่ามีแหล่งน้ำไหม และข้าจะดูด้วยว่าแถวนี้มีอาหารพอกินหรือไม่นอกจากนี้จะมีทางไหนบ้างที่จะออกไปจากที่นี่ได้
ดีรบกวนเจ้าละ
ตายแล้ว เสด็จพ่อได้รับบาดเจ็บหลบอยู่ในหุบเขา ทำยังไงดีล่ะ ทำยังไงดี ข้าต้องหาวิธีช่วยเสด็จพ่อ
องค์หญิงแปดวางถ้ำเหลือเพียงท่านคนเดียวเราจะหาใครได้อีก